สวัสดีครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิก คลิปนี้ก็เป็นในส่วนของ SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียว ก็เป็นคิวของหุ้น Origin นะครับ อาจจะเป็นยังไงก็รับชมกันได้เลยครับผม ผมเช็คเสียงแป๊บนะ โอเค อ่า ปกตินะครับ เวลาผมเลือกหุ้น ผมจะดูอยู่สองอย่างนะครับ คือในส่วนของพื้นฐานหุ้น แล้วก็ในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ พื้นฐานหุ้นผมก็จะดูในส่วนของธุรกิจนะครับ ผมจะเน้นหนักไปที่ธุรกิจของหุ้นเป็นหลักเลยนะครับ ว่าธุรกิจเขาทำอะไร แนวโน้มการเติบโตเป็นยังไงนะครับ เทรนด์เป็นยังไงบ้างนะครับ รองลงมาก็จะดูในส่วนของงบการเงินนะครับ ว่างบการเงินเขาดีไหมนะครับ กำไรขาดทุน พี อี หรืออะไรรายละเอียดข้างในเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากการดูพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับ ก็จะดูในส่วนของธุรกิจก่อนนะครับ ก็เข้ามาในเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็อ่ะกด search หุ้น ORI นะครับอ่ะก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ซึ่งเว็บนี้จะใช้เป็นเว็บหลักได้เลยนะครับ ในการเข้าหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็อ่า search หุ้น ORI มาละกดเข้ามานะครับ ก็กดมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับ ก็อยากรู้ว่าเขาทำอะไรนะครับ ในเว็บก็จะมีสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลักษณะธุรกิจเป็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดนะครับ ประเภทคอนโด ตามแนวสถานีขนส่ง มวลชนระบบราง โอเค ก็จะเป็นคอนโด แถวรถรถไฟฟ้านะครับ ทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินใช่ไหม ในเขตกรุงเทพนะครับ อ่า เอ่อ ธุรกิจเราลงมาก็ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับอสังหาอสังหาริมทรัพย์ โอเค หลักๆอ่ะได้ใจความว่าเป็นอสังหานะครับ ซึ่งหลักๆทำคอนโดใช่ไหมครับ แล้วเราอยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดไปที่เว็บ Ori เอ่อ ลิงก์ Origin นี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเราจะเข้าหน้าเว็บไซต์เขานะครับ โอเค เราเห็นแล้วเขามีกิจการอะไรบ้างหลักๆ ก็จะเป็นคอนโดใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการทั้งหมด อ่า เราเข้าไปดูโครงการทั้งหมดนะครับ อ่าทำเกี่ยวกับคอนโด ก็ อ่าจะมีในส่วน Origin Play Origin Play เยอะ เยอะ เยอะมากนะ ผมเคยเข้ามาดูละ เยอะมาก แต่หลักๆจะใช้ชื่อเป็น Origin นั่นแหละนะครับ มันจะมีบางอันที่ไม่ใช่ชื่อ Origin ด้วยนะ เนี่ยเป็น Origin หมดเลยส่วนใหญ่นะครับ ที่ไม่ใช่ก็เนี่ยเราสามารถมาดูได้ Soho Bangkok สุขุมวิท อันนี้ไม่ใช่ชื่อ Origin มีอะไร บรอมตัน เพชร เฟรลี่ สุขุมวิท เทพารักษ์ ไนท์บิด สเปซ ระยองนะครับ เป็นของ Origin นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อแบรนด์ Origin นะครับ อืมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะมาก บอกเลย Origin นี่คือหนึ่งในผู้นำคอนโดนะครับ โอเค เยอะเกินนะ เดี๋ยวค่อย อ่า ก็ค่อยมาดูกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบ้านเดี่ยวนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะ บ้านเดี่ยวไม่เยอะเลยนะครับ ก็จะมีชื่อแบรนด์เบลกาเวียนะครับ เบลกาเวีย อ่า มีอันเดียวเนาะ โอเค ในเว็บเขามีอันเดียว แล้วก็มีทาวน์โฮมนะครับ ทาวน์โฮมก็ใช้แบรนด์บริทาเนียนะครับ ใช่ไหมกับ อ่า ไบรตันนะครับ อ่ะ ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันอื่นค่อนข้างจะมีน้อยมาก อ่ะ มีโรงแรมก็มีสองโรงแรมเนาะ หลักๆทำคอนโดนั่นแหละนะครับ เรารู้ละทำคอนโด สำหรับผมนะครับ อ่า คอนโดดีไหม ผมว่าเป็นธุรกิจที่โอเคนะ คือผมว่าค่อนข้างที่จะ ถ้าทำคอนโดเนี่ย ผมว่าในอัตราส่วนน่ะ ในส่วนของการลงทุนน่ะ ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับผู้ลงทุนนะนะครับ ผู้ลงทุนสร้างนะ ไม่ใช่ผู้ลงทุนแบบไปซื้อห้องแล้วปล่อยเช่าไม่ใช่นะ ผู้ลงทุนสร้างคอนโดผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้ม เพราะว่าพื้นที่มันเป็นแนวสูงอะนะครับ คือคุณสามารถซื้อพื้นที่อะ สมมติซื้อมาหนึ่งไร่อย่างเงี้ย คุณสามารถทำกำไรกี่ห้องก็ได้ตามความสูงของคอนโดที่คุณทำอ่ะ กับจำนวนห้องที่คุณทำอ่ะ มันไม่ใช่ว่าไอ้คุณสร้างบ้านอ่ะ ถ้าสร้างบ้านใช่ไหม หนึ่งไร่ก็อาจจะสร้างได้ไม่กี่หลังแล้วก็จบใช่ไหมครับ อ่า แต่คอนโดผมว่าเป็นอะไรที่ต้นทุนมันต่ำกว่าสร้างบ้านอ่ะ เออแล้วคุณสร้างคอนโดในเมืองอ่ะในเมืองที่มันมีในส่วนของ รถไฟฟ้าวิ่งผ่านอย่างเงี้ย นะครับค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่ายังไง คนก็ต้องมาซื้อคอนโดนะครับต่อให้ไม่ซื้อเขาก็มาเช่าจากคนที่ซื้ออยู่ดีอะนะครับบางคนเขาเห็นเป็นลู่ทางในการทำมาหากินเขาก็มาซื้อคอนโดแล้วก็ปล่อยเช่า ใช่ไหม นะครับอ่ะยังไงผมว่า โอเคคอนโดในรอบในแถวรถไฟฟ้ามันขายได้อยู่แล้วนะครับมันขายได้ไม่ยากเลยนะคนไทยอาจจะไม่ไหวก็จะมีต่างชาติเขามาลงทุนซื้อห้องพวกนี้นะครับต่างชาติคนจีนนะผมเห็นเยอะนะเข้ามาซื้อนะครับแล้วก็อาจจะซื้อทิ้งไว้ก็มีนะซื้อทิ้งไว้นะครับเพราะว่า คอนโดบ้านเราก็ถือว่า ถ้าเป็นค่าเงินยิ่งของต่างประเทศอ่ะถือว่าไม่แพงนะครับคนจีนหรือคนต่างชาติเข้ามาซื้อถือว่าไม่แพงนะซื้อมาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ ว่างก็ค่อยเข้ามานะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้เปิดเมืองใช่ไหมก็อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาซื้อห้องทิ้งไว้เยอะแยะผมเห็นมีเยอะเลยนะครับซื้อห้องทิ้งไว้ แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ก็มีหรือ จะมีบางคนนะครับอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ซื้อห้องไว้แล้วก็ปล่อยเช่าผมเห็นเยอะมากนะครับเห็นเยอะมากนะ แล้วก็ยังไงก็มีคนเช่านะครับถ้า ช่วงนั้น อ่า แถวนั้น ดีนะครับก็ยังไงก็มีคนเช่าอยู่แล้วนะ มันต้องดีอยู่แล้วนะมันมี บี ที เอส กับไอ้เบมอยู่ตรงนั้นนะครับมีรถไฟฟ้าใต้ดินกับบนดินอยู่ตรงนั้น ยังไงผมว่าก็ขายได้นะครับ ต้นทุนน้อยกว่าทำบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ ขายได้นะครับ ผมว่าดีนะ ค่อนข้างดีเลยในส่วนของ คอนโดของเขานะครับทีนี้ก็มาดูงบการเงินนะครับ งบการเงิน อาร์ โอ เอ ก็ถือว่า ปกติต้องอยู่ในเกณฑ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ใกล้เคียงนะครับก็ใกล้เคียงแต่ต่ำกว่านิดนึงนะครับถ้า อาร์ โอ อี คือในส่วนของทุนนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นก็โอเคก็ถือว่า สูงกว่ามาตรฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร ดีนะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อ่ะถ้ามันโตขึ้นอ่ะถือว่าดีนะกำไรโตขึ้นถือว่าดีนะครับกำไรอ๋อนี่เป็นกำไรจากกิจการอื่นนะโตขึ้นก็ดีนะครับ ส่วนกำไรสุทธิก็ โอเคก็ก็โตขึ้นนิดนึงนะครับ ตอนแรกๆก็ square ใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีแนวโน้มที่เหมือนจะดีขึ้นนะครับ รายได้รายได้รวมก็ square นะก็ไม่ได้แย่นะครับปันผลถือว่าสูงมากนะครับถือว่าสูงมากนะอยู่ในระดับ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงโดยที่ราคายังอยู่เท่าเดิมนะครับกำไรก็ ไม่ได้ ลดลงไปนะครับรายได้อะไรต่างๆอ่ะถือว่าโอเคนะ นะครับ พี อี ก็ก็น้อยนะครับ พี อี ก็น้อย มันเป็นจุดเด่นของหุ้นอสังหาอยู่แล้วนะครับที่ พี อี ต่ำนะครับเป็นจุดเด่นนะค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นแล้วก็เงินปันผลเยอะแต่ข้อเสียของหุ้นอสังหาคือ ราคา จะว่าเป็นข้อดีก็ได้นะราคาขึ้นลงค่อนข้าง ช้านะครับเต่าคลานเลยอะเวลามันขึ้นอะเต่าคลานเลยเวลาลงก็ ลงนี่ก็อาจจะมีไวบ้างนะ นะครับแต่ก็ลงแบบ หลัก หลักๆก็จะเต่าคลานปกติก็จะลงแบบเต่าคลานเหมือนกันนะครับขึ้นลงแบบเต่าคลานแต่จะมีบางช่วงที่ลงแบบ ไม่คลานก็มีนะครับก็ต้องดูแนวโน้มของ ธุรกิจไปนะครับ ดูแนวโน้มของธุรกิจแล้วก็ใช้กราฟช่วยนะ โอเคทีนี้ก็มาดูในส่วนของผู้ผู้ถือหุ้นสิบรายแรกนะครับ เราอยากดู free float นั่นแหละถ้า free float น้อยเปอร์เซ็นต์ในการทำราคาก็จะสูงอ่ะ free float ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นอยู่ในมือของรายใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะอ่ารายใหญ่เยอะนะครับหุ้นที่มีรายใหญ่ถือเยอะถือว่าโอเคนะ นะครับแล้วก็มีในส่วนของ อ่าไทย เอ็น วี ดี อาร์ นิดนึงนะครับอ่าแต่หุ้นที่มีรายใหญ่ถือเยอะเวลาขึ้นอ่ะมันดีนะถ้ามันเป็นขาขึ้นมันดีแต่ถ้ามันเป็นขาลงอ่ะไม่ดีนะครับเพราะรายใหญ่เขาไปอ่ะไปแล้วมันลงไวมากนะอ่ะ คุณต้องดูให้ออกว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ โอเคโดยใช้กราฟนะ เพราะคุณจะรู้ insight ผ่านกราฟนะครับว่ารายใหญ่เขาจะทิ้งไหมคืออาจจะโครงการอาจจะไม่มีแล้วอาจจะตันแล้วขายหมดไปแล้วแล้วก็ไม่สร้างเพิ่มอ่ะอันนี้คือ คือทางตันของธุรกิจอสังหาคือไม่ทำเพิ่มแล้วอ่ะไอของที่มีขายหมดแล้วแล้วก็ไม่ทำเพิ่มแล้วแล้วอย่างนี้ก็เขาก็ไปอ่ะนะครับเขาก็ขายหุ้นแล้วก็เอาเงินที่ได้จากหุ้นไปลงทุนอย่างอื่น แล้วก็วนลูปอ่ะเออวนลูปอ่ะอาจจะไม่ใช่ Origin แล้วอาจจะเป็นตัวอื่นอาจจะเป็น คิว เอช เหรอ แอล เอช เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ Land and House เหรอหรือ Quality House อะไรอย่างเงี้ยสมมุติสมมุตินะ มันจะวนลูปนะครับรายใหญ่เขาจะไปแล้วก็ไปวนลูปอ่าตัวอื่นแทน นะครับถ้าอยากรู้ต้องผ่านกราฟอ่ะต้องดูผ่านกราฟอ่ะนะครับ โอเคดูกราฟระยะยาวนะครับกราฟระยะยาวก็ยังอยู่ในโซนขาขึ้นอยู่นะครับอยู่ในโซนขาขึ้นอยู่ถ้าย่อก็ย่อในส่วนของ ขาขึ้นนะครับโดยที่มีแนวรับสำคัญอยู่ประมาณสิบนะครับ สิบ สิบกลางๆประมาณ สิบจุดสี่ นะครับ ระยะยาวยังถือว่าน่าสนใจอยู่พื้นฐานก็โอเคนะ ในส่วนของกราฟก็ ไม่ได้แย่นะไม่ได้เปไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นขาลงคือไม่ได้เป็นขาลง นะครับแต่ขาขึ้นก็ อาจจะ มันขึ้นมาได้พักหนึ่งแล้วอะนะครับอาจจะมีการปรับฐานนะครับถ้าปีสองห้าหกหกเนี่ยคลิปเราทำสองห้าหกหกใช่ไหมระยะสั้นนี้ก็อาจจะมีการในส่วนของการปรับฐานนะครับเพราะว่าสัญญาณซื้อมีมันมาที่ค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกันนะ มีสัญญาณซื้อตอน ช่วงสิงหาปีที่แล้วนะครับ มีสัญญาณซื้อมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับคือ มันนานแล้วอ่ะ มันอาจจะต้องพักบ้างนะครับอ่ะกำลังจะมีอาจจะมีสัญญาณขายนะในช่วง ปีนี้อาจจะเป็นช่วงพักนะครับก็ อาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับเพราะมันอาจจะพักฐานนะพอพักฐานก็มีแนวรับ แรกอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับอ่าเหมือนที่บอก สิบเอ็ด อ่าเอ้ยอันนั้น สิบจุดสี่ โอเคอันนั้นเป็นแนวรับ time frame ที่มันใหญ่ขึ้นถ้าเป็น time frame สั้นแนวรับแรกอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแล้วก็จะมีแนวรับอีกที่นึงก็แถว สิบจุดสี่ ถึง สิบจุดเจ็ด นะครับซึ่งแถว สิบจุดสี่ ถึง สิบจุดเจ็ด เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับในการเข้าซื้อนะ เพราะมันมีโอกาสที่มันจะกลับ เด้งแล้วเป็นขาขึ้นได้นะครับ ทั้งในส่วนของธุรกิจและกราฟนะเพราะกราฟระยะยาวยังถือว่าดีอยู่นะถ้าลงมาในในโซน สิบจุดสี่ สิบ สิบจุดเจ็ด อ่ะน่าสนใจมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าซื้อนะครับถ้ามัน ย่อลงมาให้มันปรับฐานได้เสร็จแล้วถ้ามันงัดกลับขึ้นไปใหม่ก็ซื้อได้นะครับมีโอกาสที่จะได้ปันผลฟรีแล้วก็ได้ส่วนต่างของ กำไรของราคาหุ้นด้วยนะครับแต่การซื้อก็ต้องดูสัญญาณอีกทีหนึ่งใช้เทคนิคช่วยนะครับใช้เทคนิคช่วยตอนนี้กำลังจะน่าจะมีสัญญาณขายอ่ะหลังจากขึ้นมานานนะครับแล้วต้องรอสัญญาณซื้ออาจจะต้องรอ เป็นอีกหลายๆเดือนนะครับอาจจะซื้อได้กลางกลางปีหรือช่วง ปลายปีต้องมาดูกันอีกที นะครับก็สามารถถามหุ้นโอลิในไลฟ์สด ของเพจผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะน่าน่าจะย้ายจากไลฟ์สดจาก Facebook มาใน YouTube เร็วๆนี้นะครับก็ ถ้าอยากถามในส่วนของโอลิว่า ในช่วงนี้ซื้อได้ไหมสมมติผ่านมาครึ่งปีแล้วอะนะครับ อยากถามว่าโอลิซื้อได้ไหมก็ถามในไลฟ์สดได้นะครับแต่ช่วงนี้น่าจะยังนะน่าจะยังนะครับไอ้วันเนี้ยวันที่ทำคลิปเนี่ยวันที่ยี่สิบสองเดือนสามเนี่ย ยังไม่น่าจะใช่เวลาซื้อนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ รอบหน้าจะเป็นคิวของหุ้นอะไรก็ ติดตามกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ